สองและสามตัวนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับสำหรับในการรักษานะครับก็คงต้องขออนุญาตว่าเรามีโปรโตคอลที่ทางกรมการแพทย์นะครับได้ได้ส่งแนวทางมานะครับซึ่งก็ต้องเรียนว่าการประเมินนะครับถึงแม้จะมีแนวแนวทางชัดเจนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นกับการประเมินคนไข้ในในในทุกวัน นะครับและคุณหมอที่ดูแลนะครับก็จะมี จะมีการ consult กันนะครับซึ่งตอนนี้เราเรามีหมอเฉพาะทางในด้านของทางโรคติดเชื้อนะครับเป็นที่ปรึกษาซึ่งก็ต้องขอบคุณว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเราได้มีการสร้างทีม ในการรักษานะครับตอนนี้ต้องบอกว่าทีมของเรานะครับในทุก โรงพยาบาลเราเรากำหนดไว้ต้องมีอย่างน้อยสามทีม กรณีที่มีการผัดผัดเปลี่ยนเวรที่ต้องมีต่างที่สองนะครับแนวทางการรักษาเนี่ย ก็หมายความว่าเรามีคนไข้นะครับแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มมีอาการเล็กน้อย แม้จะมีผลเชื้อบวกก็ตามเราพูดถึงคนที่ที่ติดเชื้อและมีผลบวกนะครับก็จะมีเป็นสาม สามกลุ่มคือกลุ่ม เล็กน้อยปานกลางและก็รุนแรง กลุ่มเล็กน้อยนี่นะครับเราก็ได้มีการตอนนี้เราประกาศว่าเรามีการใช้แผน A แผน A ของการเรามีทั้งหมดสี่แผนนะครับ A B C D แผน A ก็หมายความว่า ถ้ากรณีคนที่สัมผัสหรือมีการติดเชื้อไม่ถึงห้าสิบราย นะครับไม่ถึงห้าสิบรายเนี่ยนะครับเราก็จะใช้แผน A ถ้าถ้าเกินห้าสิบรายไม่เกินร้อยรายก็เป็นแผน B ก็ไล่ขยับไปนะครับประเด็นก็คือว่า ในแผน A ดังกล่าวเนี่ยนะครับเราได้ยกระดับให้ลงในช่วงที่ผ่านมาเราได้มีการปรับปรุงฮะห้อง negative pressure หรือว่าห้องความดันลบนะครับในทุกโรงพยาบาลนะครับอย่างน้อยต้องมีอย่างน้อยหนึ่งห้องที่ ที่จะต้องสามารถดูแลได้อันที่สองก็คือห้องแยกที่เป็น isolate room เนี่ย ก็จะต้องมีมีการเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมดสามร้อยสามสิบเอ็ดห้องนะฮะทั้งทั้งจังหวัดที่ fulfill พร้อมใช้ นะครับก็หมายความว่า กรณีคนไข้หนักนะครับห้อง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 ดังกล่าวสามารถรับได้เฉพาะคนไข้หนักประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีการ สั่งการให้เตรียมความพร้อมแล้วก็อุปกรณ์ ทางการแพทย์นะครับไม่เป็นเครื่องช่วยหายใจแรงต่างไปซึ่งก็ ต้องนำเรียนว่าเราก็ได้ส่งข้อมูลนะครับซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงเองก็มีการให้รายงานทุกวันนะครับส่วนมาตรการที่ถามเมื่อสักครู่ว่า ในการรักษาโรคนะครับทั้งสามรายของขอนแก่นตอนนี้เป็นเป็น mild case หรือว่าเป็นกลุ่มเล็กน้อย ซึ่งกลุ่มเป็นเป็นการติดเชื้อแต่ไม่มีอาการนะครับเล็กน้อยก็หมายความว่าถึงเล็กน้อยก็ตามเนี่ย เพื่อ ให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับเราก็ต้องดูแลในความดูแลของแพทย์อย่างน้อยสิบสี่วัน หมายความว่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลน้อยสิบสี่วันถึงจะมีถึงมีมีเชื้อแต่ เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะดูว่าอันที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงอาการไหมเพราะว่ามันเชื้อนี้นะครับจะสังเกตว่าเกิดในคนที่แข็งแรงวัยหนุ่มสาววัยแรงงานซึ่งก็ต่างจาก ต่างกับเชื้อที่ ในหกคนแรกที่จะมีทั้งผู้สูงอายุด้วยที่ว่ากันนะอันที่สองก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะมีการดู อาการเปลี่ยนแปลงซึ่งต้องนำเรียนว่าอาการที่เรา จะต้องให้ความสำคัญคืออาการระบบทางเดินหายใจนะครับซึ่งก็จะทำให้เชื้อเองนะครับมีผลต่อปอดมีการแลกเปลี่ยนอากาศที่ว่ากันเนี่ยนะครับแต่สามรายดังกล่าวตอนนี้เราให้ เคสแรกเนี่ยนะครับเนื่องจากมาตรวจที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับผลเป็นบวกก็ให้นอนที่โรงพยาบาลขอนแก่นเลย ส่วนเคสที่สองเนี่ยนะครับไปตรวจที่โรงพยาบาลแวงใหญ่นะครับพอผลบวกปั๊บเนี่ยนะครับโดยลักษณะหนึ่งเนื่องจาก แวงใหญ่รับสองเคส เคสหนึ่งก็คือเคสที่รายที่สองกับเคสที่สองเพราะว่าสองคนไปด้วยกัน เนื่องจากผลคนที่สองมันออกแล้วผลคนที่สามยังไม่ออก เนื่องจากโรงพยาบาลแวงใหญ่เราก็มีห้องแยกไปแต่ก็พอพอเป็นบวกปั๊บตามระบบบริหารจัดการเรื่องของทางการแพทย์เรา เราก็ได้มีการ move ไปที่โรงพยาบาลพลเพราะโรงพยาบาลพลจะมีห้อง negative pressure มี facility เรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับเพื่ออะไรครับเพราะเพื่อให้โรงพยาบาลแวงใหญ่เนี่ยได้ได้รอดูผลของรายที่สามเตรียม spare ไว้อย่างนั้นตอนนี้ทุกๆโรงพยาบาลจะเป็น step อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็น ระดับปานกลางหรือว่า moderate กับ severe หรือรุนแรงเนี่ยจะมีทีมโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับรถส่งต่อไปรับเลย ไม่ได้ให้มีการส่งคนไข้มานะครับเพราะเหตุผลก็คือว่า เราต้องการลดการสัมผัส ถ้าเอาคนของ โรงพยาบาลต่างมากว่าจะมาสัมผัสคนในโรงพยาบาลขอนแก่นอีกแต่โรงพยาบาลขอนแก่นออกไปนี่จบครั้งเดียวมีมีมีช่องทางทางด่วน แล้วก็จะเป็นการใช้ทรัพยากรไม่เป็นชุด พี พี อี นะชุดเครื่องไม้เครื่องมือในการป้องกันเนี่ยก็จะเป็นการบริหารทรัพยากรทางด้าน วัสดุการแพทย์เรายังมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ ต้องเรียนว่าเป้าหมายเรา ต้องมีอุปกรณ์การแพทย์อย่างน้อยเก้าสิบวัน นะครับแต่ตอนนี้ก็มีบางรายรายการที่อาจจะ drop ลงมาเพราะมีการใช้แล้วก็ได้ให้ให้ให้ทุกที่ได้นำเสนอในการมาตรการเพื่อจะจัดหาให้มันคงไว้ นะครับตอนนี้เฉลี่ยเราอยู่ประมาณสี่สิบห้าวันนะครับแต่ก็ มีรายการเกินหกสิบเนาะมีบางรายการต่ำกว่าหกสิบลงมาแต่เฉลี่ยภาพรวมก็ประมาณที่ผมเล่าให้ฟังแต่คิดว่าเราก็ได้ส่งส่งแผนดังกล่าวที่กระทรวงพร้อมที่จะจะจัดหาเมื่อวานแล้วก็ได้ นำเสนอเข้าที่ประชุม กรรมการโรคติดต่อนะครับท่านท่านผู้ว่าก็กรุณาว่าเดี๋ยวเราประเมินอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะได้เข้าที่ประชุมเพื่อที่จะให้ทางใช้งบป้องกันยับยั้งในการที่จะ ช่วย สนับสนุนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ที่เรามองไว้ก็คือว่าในทางการแพทย์เราคง เราคงเต็มที่แต่ส่วนหนึ่งก็คือทางภาคประชาสังคม พอเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับชาวบ้านก็จะมาขออุปกรณ์ที่คุณหมอต้องใช้ เราไม่ให้ก็ก็จะมีปัญหาแล้วก็เลยกลายว่าของที่เรามีบางทีก็ได้ถูกนำไปใช้แล้วก็ต้องมีการจัดหาสำรองให้มันให้มันครบถ้วนไว้ตลอดเวลานะครับสรุปว่าทั้งสามรายเนี่ยนะครับยังอยู่ในความดูแลของแพทย์ ในระดับที่เรียกว่าไว้ใจ ในทางการแพทย์ได้ว่า อยู่ในระดับเล็กน้อยนะครับแล้วก็โรงพยาบาล ที่เป็น โหนดนะครับตอนนี้เรามีการวางโหนดไว้ยังเหมือนเดิมนะครับ เรายังมีกระนวลน้ำพองชุมแพ นะครับบ้านไผ่เมืองพลสิรินธร อันนี้เฉพาะในภาคของจังหวัดขอนแก่นเรานะครับโรงพยาบาลใหญ่ๆเพื่อที่จะรับรับส่งต่อนะครับจากจากโซนที่เราว่างเป็นโหนดที่ว่ากัน รวมถึงถ้ากรณีที่มี การจัดการต่างๆเราจะประกาศยกระดับแผนทางการแพทย์เราเป็นเป็นเป็นการอัปเดตทุกวันนะครับว่าจะยังไงเพื่อให้ทุกคนได้ มีความเข้าใจตรงกันนะครับ